ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เราคิดได้แล้วเราทำอะไรที่แบบเป็นกิจจลักษณะได้แล้วไม่ต้องรีบเลย แล้วคนดีๆจะเข้ามา เชื่อไหมเรื่องความรักจริงๆอ่ะ ยิ่งไขว่คว้า ยิ่ง ยิ่งรีบอ่ะ มันจะต้องแบบเกิดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนมัสการ คือเอาจริงๆเรื่องแต่งงานเนี่ยมันอยู่ที่จังหวะเวลาของชีวิตบางทีการแต่งงานนะไม่ต้องรีบเลย เราอะต้องวางแผนชีวิตให้ดี วางแผนครอบครัวให้ดี การแต่งงานเป็นแค่จุดเริ่มต้นของชีวิต เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ การแต่งงานเนี่ยเราแยกไปมีครอบครัวของเราเราแล้วอีกหน่อยเราแพลนว่าเราจะมีลูกทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องมั่นคงก่อนเป็นอันดับแรก เราต้องมีการวางแผนกับสามีเราก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าทุกอย่างใช้ เงินค่ะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนลูกค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ทุกอย่างใช้ เงินโดยทั้งหมด ฉะนั้นนะคะ ก่อนจะแต่งงานเราวางแผนก่อนให้ดีให้รอบคอบ แล้วดูตัวเราตัวเขาว่าเราพร้อมหรือเปล่าดีกว่าค่ะ เราพูดกันกันตามความจริงว่าการแต่งงานเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตค่ะ เราควรวางแผนชีวิตให้ดี เพราะว่าอีกหน่อยเราจะมีคนเด็กน้อยๆที่ต้องมาดูแล นั่นแหละคืออย่างที่บีบอกอะอ่ะไม่พูดเรื่องครีมแล้วนะ พูดเรื่องชีวิตละ คืออย่างที่บีบอกทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วก็โอกาสของชีวิตมากกว่า แล้วก็เราก็ต้องวางแผนดีๆอะเออ แต่พูดถึงน้ำหนักเนาะตอนแต่งงานนะ น้ำหนักแค่สี่สิบสามเองอะ ตอนนี้นะจะไปใส่กางเกงตอนนะตอนแต่งงานนะ ใส่ก้าวไปแค่ขาข้างเดียวเองอะ เอาแคปหน้าจอไปแล้วก็ไปปริ้นแล้วก็ไปแปะหลังมือถือด้วยไปใช้เป็น background มือถือด้วยมือถือโลด ไปไปใช้เป็น background มือถือโลด <laughs> แคปหน้าจอใช้ background โลด อย่าลืมนะคะทั้ง แปดร้อยสี่สิบหก ท่าน พูดคุยกันมาตั้งนาน นอกเรื่องกันมาตั้งนาน เรามีผลิตภัณฑ์นะคะ ปักอยู่ในตะกร้า ซื้อไปบ้างอะไรไปบ้าง ได้เหรียญเลิกโสดแน่ ในช่องสามโชว์เหรียญแม่สวยมากค่ะชุดไทยป๊าด <laughs> แคปมาแล้วเด้อ ว้าว แคปจริงๆเหรอ แคปจริงๆเหรอ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่า อวยพรอีกแล้ว อวยพรทั้งวันวันนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคน หลับตาและนึกในใจถึงหน้าคุณพีทกันตพร เจ้าของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ใครที่เป็นผู้หญิงนะ หลับตาและนึก ส่วนใครที่เป็นผู้ชายนะคะ หลับตาและนึกถึงหน้าน้องแก้มบุ๋มเอาไว้ เพราะจะได้ความน่ารักและขยันเหมือนน้องแก้มบุ๋ม ส่วนใครนะคะ ที่หลับตาและนึกถึงดิฉันนะคะวินเซนต์ครับ I love you เชียร์น้องแจ็คกี้เอ้ยน้องแจ็คกี้มันต้องได้มันต้องโดน แจ็คกี้ พี่จะมุ่งมั่นสู่แจ็คกี้ให้ได้ พี่จะมุ่งมั่นสู่น้องแจ็คกี้ให้ได้คมเข้ม คมเข้มคนไทยไม่ใช่คมเข้มแบบไทยๆสเปคเหมือนพี่เกรซวรินทร์ เดี๋ยวต้องได้เดี๋ยวต้องหา <laughs> จะให้บูชายังไงแคปหน้าจอไปแทนได้ไหมยิ้มหวาน แคปหน้าจอถือสองนิ้วแบบนี้ แคปหน้าจอไปแทนได้ไหมคะ สวยจังขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พระแม่หาวละ เหมือนนอนไม่เต็มอิ่มมาสองคืนเพราะว่าลูกชายอ่ะสองขวบตื่นละเมอมาให้อุ้มตอนกลางคืนพอน้องตื่นละเมอให้อุ้มตอนกลางคืนแล้วก็อุ้มไปหลับสับพงกสับพงก สวัสดีค่ะน้องดาวเรืองสวัสดีค่ะพี่ขุนไกล สวัสดีค่ะพี่ขุนไกล <laughs> ดาวเรืองเองค่ะสวยมากแม่บีขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ